โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว World of Tanks ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในแมปหมู่บ้านทะเลสาบนะครับ เดี๋ยวผมไปอยู่ขวาแล้วกัน จะยิงช่วยฝั่งขวานะ แล้วก็สามารถ cross ยิงฝั่งซ้ายให้เพื่อนได้ ถ้าขวาไม่แตกซะก่อนนะครับ ทำไม เอ เอ็ม เอ็กซ์ คอตกแบบนี้ล่ะ อยู่ปะเนี่ย แต่คือกำลังสำคัญของพวกเราเลยนะ โอเค ผมยืนลายนี้แล้วกัน ลายสองนะ มี เอส ที บี วัน มาคันเดียวนะ โอเคครับ เจอ หนึ่งสี่ศูนย์ อื้อหือ เกือบโดนครับ ได้ไป สามร้อยสิบสี่ โอเค ได้มึนงงไป หนึ่งร้อยแปด ครับ ผมว่าเขาหลบอยู่แถวนี้นะ โอเค ผมโหลดเสร็จแล้ว รอยิงได้เลย อืม ยิงไม่ได้ครับ ถ้าเขาเบี่ยงออกขวานิดนึงนี่ยิงได้ครับ ผมขยับซ้ายแล้วกัน เผื่อจะยิงฝั่งขวาได้ ฝั่งขวาของ หนึ่งสี่ศูนย์ นะ อ่ะ ลองดูครับ เจอแจ็คอีร้อยอยู่ไกลๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับ เล็งแป๊บหนึ่ง อืม โดนเต็มๆไปครับ ห้าร้อยเก้าสิบสาม อืม ใครยิงมา โอเค เจอ เอส ที บี วัน อีกคัน เดี๋ยวผมยิงแจ็คอีร้อยข้างหลังให้เพื่อนดีกว่า เหลือโหลดนะครับ ประมาณ สาม สอง หนึ่ง โอ้เขาขยับนะ ยิงยากครับ ยิงยาก เอาละ ผมยิงเลย อันนี้ผมยิงเดาๆนะครับ ไม่รู้จะโดนไหม โอเค จี ซี ยิงในเมือง เดี๋ยวผมยิงฝั่งขวาให้เพื่อนแล้วกัน มีโปเกโต้อยู่ปลาย จี สี่ นะ แต่ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้น่าจะมี เอส ที บี วัน อยู่ด้วย เพื่อนเพื่อนไม่มาเปิดให้แล้วครับฝั่งนี้ ผมยิงให้ไม่ได้นะครับ ผมผมยิงไม่ได้ Leopard โผล่นะครับเดี๋ยวผมรอยิง Leopard เลยแล้วกัน ตรงนี้ยิงยากนิดนึงครับ แต่ผมผมรอช่วยเพื่อน ไม่ได้ครับ ผมรอยิง Leopard ดีกว่า โอ้ Leopard วิ่งวิ่งออกนี่แหละ รอโหลดแป๊บนึง โอเค เฉียวๆครับเฉียวๆได้ไปสี่ร้อยก็โอเคนะครับถือว่าไม่น่าเกลียด ยังช่วยเพื่อนได้ หนึ่งจุดศูนย์ ผมยิงไม่ได้ให้ เอส ที บี วัน จัดการเอาแล้วกัน ผมโหลดอยู่นะครับตอนนี้ยิงไม่ได้ สวยครับ ไม่รู้แจ็คอีร้อยยังอยู่ไหม แต่เออแต่ผมเห็นเหมือนจอนยิงอยู่ตรงนี้ครับจะลองสุ่มดูนะ ไม่น่าจะโดนนะ <laughs> เดี๋ยวผมยิงฝั่งในเมืองช่วยเพื่อนก่อน เพราะว่ารถเริ่มมาเยอะแล้วครับ โอเค น่าจะโดนเฉียวๆนะครับไม่โดนเต็มๆ รอโหลดก่อนนะครับเดี๋ยวผมยิงยิงเฉียวๆให้เพื่อนเอาแล้วกันถ้ายิงไม่ได้เพราะว่าในเมืองรถผมมันยิงยากครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ผมยิงไม่ได้นะทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวผมยิงเฉี่ยวคันนี้ให้เพื่อนแล้วกัน โอ้โหไม่โดนนะ อืมยิงได้ครับยิงได้เดี๋ยวขอโหลดแป๊บนึง ยิงได้นะยิงได้นะ ผมขอโหลดก่อน โอเคเสร็จแล้ว โอ้โหไม่โดนเฉยผมว่าผมเล็งดีแล้วนะเนี่ย กิวย้ายไปอยู่ข้างหลังแล้วครับเดี๋ยวผมยิงกิวแล้วกัน น่าจะไปอยู่หลังบ้านนะ โอเคโดนนะครับ กิวนัดเมื่อกี้โดนครับโดนแต่ไม่รู้โดนเท่าไหร่ สาหัสเหมือนกันครับกิว ไม่รอดแล้วครับ เดี๋ยวผมโหลดยิงยูเดสแล้วกัน โอเคเหลือยูเดสคันเดียวเฮ้ยไม่ใช่ดิ เหลือยูเดสกับ ไอ เอส สี่ นะ ไอ เอส สี่ น่าจะอยู่ขวามือผม ยิงไม่ได้ ยิงเข้าไปผมกลัวโดนเพื่อนนะ ผมไม่กล้ายิงอ่ะ กลัวโดนเพื่อน เขาต้องออกมาซอยนี้เรียบร้อยใช่ โอเค กับโดนครับได้มาสองร้อยห้าสิบสาม damage จะได้เวลาลุมสามหนึ่งไม่ถือว่าลุม โอเคเอา ค่าประสบการณ์เราได้เจ็ดร้อยเจ็ดนะครับเพียวๆค่าประสบการณ์เพียวๆโอเคบังเราก็ไปที่ห้าแล้วครับ โอเค damage รวมๆแล้วก็ได้ไป สามพันหกร้อย นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไป โอเค นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ